มหาจักรพรรดิเพียรสองครั้งที่สี่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดคมสันสุแก้วหนึ่งสามห้า วันนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเป็นวันที่สี่สิบเจ็ดข้าพเจ้านายคมสันสุแก้วขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทเอเทวตาสัพธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคตังสักเคกาเมจรูเป สิริสิกขารัตเตจันริเขวิมาเนทีเประเถจคามิตารุวนาคหานิกิหาวัตถุมิหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชลถะอวิสเมยขคานัพพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิ วรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยังพทันตาธรรมสวนกาโลยังพทันตาธรรมสวนกาโลยังพทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิสุวิหรติกิปิโลสุตมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมันติหิภิกขุสติหิสพเพหวะระหันติหิสตหิจาโลกทัตตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายกานังเอเทวานังอัฏฐาทโหติยังโขภควาสกิสุวิหรติกปิลวสุวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมัตติหิภิกขุสติหิ สัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกทัตติหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังฆจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจัยกะคาถาปัสสยามาติอตโกตาเทวตาเสยถาปินะมะภะวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาระยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาติสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคถังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังนัมธรรมสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตาสังกันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคถังอภาสิตตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอัตโนอชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคหิตวะอินทิยานิรคันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคถังอภสิจิรวากิลังจิรวาปริคังอินทกิลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคถังอภสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตติเยปุเยนะภิกขเวอัฏฐสสุโลกธาตุสุเทวตาเยตนิปติปติตาหนติ ตถาคตังสัสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเอเหสุงอติตัมมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังอิตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังอิตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสตุกังมณติกโรธาภาสิสมิติอมติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสตุงภควาอิตถโวจะ ติโลกัมมนุกัสมิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลินาโลมะหังสาพิสัมมโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสันนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวนิกปิโลทวิตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะตาปัมมะกลงสุตวาพุทธศาสนานัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกตตะมัทคุงสหัสสังอาถสัสลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสสานามัทสุงอเปเกตันเอนันตมัทคุงทิสาสภาอุตาอหง ตันจะสัพพังอภิญญาวะวะกิตวานะจกุมาตโตมันติทัสสาสาวเกสัสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิโหเจโวหังกิตยิสมิคิริหิอนุปปโส สตตสหัสสาเวขาภุมากปิละวัฏวายอิทิมโตชิติมโตวนังโตยสัตติโนมุทัมนาภิกมุงภิกขนังสัมปิติวนังจัสสหาสาหิโมตายะขานันตวนิโนอิทิมโตชิติมโตวนังโตยสัตติโน โมทัมนาอภิกมุภิกนังสัมปิติวนังสาตาคิลาติสาหสายขานานัตตวานิโนอิทิมโตชิติมโตวนังโตยสัตติโนโมทัมนาอภิกมุภิกนังสัมปิติวนังอิเจเตโสรสาสาหสายขานานัตตวานิโนอิทิมโตชิติมโตวนังโตยสัตติโนโมทัมนาอภิกมุภิกนังสัมปิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวานิโนอิทิมโตชิติมโตนังโตยสัตติโนโมทัมนาอภิกมุภิกนังสัมปิติวนัง คุมพิโรราชกิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสัตตาสาสังยขานังปะยุรูปาสติกุมพิโรราชกิโกโสปะคาสเมติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตาระโถปัสสาสติคณปนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะพลาอินทิมโตชิติมโตวนังโตยสัตติโน โมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสติคุมพนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนนามามพลา อิทิมโตชิติมโตนะวโตยะสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนนามามพลาอิทิมโตชิติมโตนะวโตยะสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเรโรตปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนนามามพลาอิทิมโตชิติมโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุเรมาติสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวรุตารังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตลามนาถังสุวรรณิกปิลวัฏเวเตสังมายวิโนทาสาอาคูวันจันนิกาสถามยาวกุเตนถุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมากามเสฏโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะขันนโปนโรราชชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสริยวัจสะเอติจัญญิจาราชโนคณภาสหราชิพิโมทมนาภิกมุงเพียงนัมติงนังอาราคูนภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมปลัสลาอาคูปยคาสหยติพิยมุนาทตระถาจะอาคูในคายสติโนเอราโนมหานโกสปะคาสมิติงนัง เยนะคาราเชสหสาหันติทิปาทิชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตมันวนามัชฌะปตตาจิตตราสุปนายติเตสานามังอภายันตทานาคราชานาเอราชานมาสิสุปนโตขิมมกาสิพุทโธตนาหิวใจหิวปายันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังจิตาวิชราหาถินะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสติอิทิมโตยสัสสิโน กาลกัญชามาพิสมาอสุราธานเวคสาวิปจิตติสุจิติจะพหารโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตนังสเพเวโรจนามกาวสนหิตวาปริงเสนังระหุปทัมมุปะขมุสะมโยธานิพรันเตติกุนังสมิติกุนัง อโปจะเทวปฐวีจะเตโชวายุตถาคมวรุณาวรุณาเทวโสโมจะยสาสาสหเมตตากรุณากายิคาอคุเทวายสติโนเสติทัตถากายาสมินานาตวนิโน อิทิมโตชุติมโตนะวตยสติโนโมทัมมนาอภิกมุภุนังปิติวนังเวนทุเจเทวาสาลีจะอาสมาจทุเวยมาจันทสุนิสาเทวาจันทมคูปรคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุยมคูปรคิตานักตนิปรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสนังวัสโวสิโตสกโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสทากายา สเพนาตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตนะวตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุภุนังปิติวนัง อัตคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขาเรวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิกาสิโนอินิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยุริยลาอาคูอาคูวะทวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนาตวันนิโน อิทิมโตชุติมโตนะวโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุภุนังปิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูคุมนุปทุสิกาอาถาคุระโยเทวายจโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเปนานันตวนิโนอิเทมโตยุติมโตนาวโตยสัสสิโนโมทัมมานาปิกมุง ภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปะมุขะอาคูเทววิจักขณาสทามตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนยุทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเปนานันตวนิโนอิทิมโตยุติมโตนาวโตยสัสสิโน โมทัมมานาอภิกมุงพึงนังสมิติวนังเขมิยติตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลมัสสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมาติโนอาคูอัฏฐาคุปรนิมิตาทัสสิเตทัสทากายาสปีนันตวนิโนอิทิมโตยุติมโตนาวโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงพึงนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเปนะตวนิโนนานวายนะคัจจุงเยจันเยสสิสาเอเยจันเยสติสาสังหะปวุทจติมะคิลังโอคตตินมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังเจนังวาสิตาติตังสุพรามาปรมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหะทนังกุมโรติโสจาโสปะคาสมิติวนังสหัสพรามโลกนังมหาพรามมาพิติตติอุปปโนชุติมโตพิสมากโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคุปเจกวาสวัติโนเตสัญจะอมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตชะสปิวิญญาณเตสินเทเวสพรามเกมารัสเสนาภิกเมสกปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคณาถะพนัถะราเคนะพนมุโทสมันตาปริวาริธามาโวมุจิทาโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสรังเกตวานเพระวังยะถาภวุสโกเมโคธนายโตทวิจุโกตถาสุปจุปทะปจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตมันติยิสัทธาสาวกีสารเต มารัสเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาและขีปะกมุงในสังวมปิอินชยงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายิสสิโนโบทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักรปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณเสงวิหารติอิสิปตเนมิคทเยนุตัตระโขภควาปัจจวัคคียาเอภิเอวัคคีเอภิกขุอมเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปะชิเตนะเตวิตพายโยจยังกามเมสุกามัสุขาลิกานุโยโคหิโนขโมปนุชนิโกนารโยอนาถาสานิโตโยจยังอัตตกิลมัฏฐานุโยทุโขอนารโยอนาถาสานิโตเอเตเตภิกขเวอโภอันเตอนุปัคขมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสัมยะพิญญาสัมโพธิญานิพพานนิพพานยะสังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุนยนะกรณีอุปสัมยะพิญญาสัมโพธิญานิพพานยะสังวัตติกายเมวะอริโยถังโกมโคเสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุนยนะกรณีอุปสัมยะพิญญาสัมโพธิญานิพพานยะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขะโทมานะสุปายาสัพปิทุกขะอิปิสัมปโยโคทุกโข ปีหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังลปติตัม ปิ ทุกขังสังคิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขะอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปุโนภยุกานันทิราคะสาขาตตราตตราตตราพินันทินี สยทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสะเวราคณิโรโทจาโคปตินิสโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคมินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชา อุทปติอาโลโกอุทปติ อิทังทุกขสัมนุโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเต อนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขสัมนุโยอริยสัจจังปหาตัมติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุ อุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขสัมนุโย อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกัตตปันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกัตตันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติ ตังอิทังทุกขานิโรธคมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคมนีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขังอริยเอทุกขานิโรธคมนีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเมภิกขเว ปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติ ยาวะเกวันจะมีภิกขเวอิมิสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากลังยถาภูตังยานะทัสนังนาสุวิสุทธังโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมะเกสมณพัมนิยาปชายะอธิวะมนุสายานุตลังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิมิสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากลังยถาภูตังยานะทัสนังสุวิสุทธังโหสิอัฏฐหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมะเกสพัมมะเกสมณพัมนิยาปชายะเสวมนุสเสนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิงยานันจะปเนเอปนะเมทัสนังอุทปติอกุปปาเมวิมุตติ อัฏฐอายมันติมาชาตินัตถินานิปุณภูโหติอิทัมโมจะภควาอัตตามนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปปนะเวยากรณสมิงพัญญามณีอายสมโตกุณัญญสายเวรชังวิตัมมลังธรรมจักขุงอุทปติอังยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพตังเนโดทัทธมันติปวติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสงเอตัมภควตาพระนาสิงสิปตเนมขสีอนุตรังธรรมจักกังปวติตังอปติวัติยังสมณีนาวา วาพรามณินะ วาเทเวนะวามาเรนะวาพรามนาวาเกนจิวโรกสมิติภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสงจตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมารตีนังเทวานัง สัทธังสุตวาปรานิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรานิมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพระนาสิงอิสิปตนิมคตรีอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนะวาพรามนินะวาเทเวนะ วามาเรนะวาพรามนาวากินจิวโลกสมิติติหาเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรามโลกาสโตอภุคคจิอยัญจัตถสสีโลกธาตุสัมกัมปิสปะกัมปิสัมปเวทิอปปมโนจะโอลโลอุปโสโลเกปโตโนโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสิวัตโพกุณัญโยอัญญาสิวัตโพกันญกันเอโกทัญโยติอิติอิหังอายสมโตกุณัญญสะอัญญากุณัญโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกาลิโกหิปัสสิโกปนัญญิโกปัจจตังเวทิโพวิโยหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตเอสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทังยตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อานุโยเปนโยทักขินโยอัญชลิกัลลนโยนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธนังอุสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุตินา นัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรัง ปริลาหุปสมนังธรรมตเชนะสุตินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังรัตนังอุสถังอุตมังวรังเอาเนียงปะนุยังสังกตเชนะสุตินานัสสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชิมชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวุงสนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอันตะอันทวีสตินายกาสัพเพปฏิจิตาไมหังมัทเกเตมุนิสาราสีเสปฏิจิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุโทสาริปุโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามเยทักขิเน สวเนไมหังอาสงอานันทาราลากัสโปจะมหานโมอุปาสงวามะโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงโสริโยวปะพังกโรสินิสิโนสิริสัมปโนโสปิโตมุนิปุงขโวกัมอิกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะวรโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสกุณากโรโปโนอังคุลีมาโลจะอุปริตันทสีวลี เถราปัญจอิเมชตานาราเตติลกามมะเสสาสิติมหาเถราชิวิชิตาชินะสาวกา เอตาสิติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชรันตาสีรัตเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาวรเอรัตนังป ปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกัง พระยคังปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลกังกันตโมระปริตัญจะอนาตริยสุตกังอากาเสชนะนังอาสิเสสา ปากระสันติตา ชินานา นาวระสังยุตตาสัตตปกระลังกตาวาตาปิตาทิสัญจตาพาหิรัชตุปทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินะตยสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระ มัชฌมหิวิหารตังมิหิตะเลตถาปรินตุมังสเปเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพระหุมากามหุสหัสพามินิมตสาวุฒนังสีเมขลังอุทิตโคราสเสนมานังทานันทิธรรมวิจินาชิตวามนินโดตันเตยสาโพตุเตชะมังคลานินาราติเลกะมภิยุชิต ตะสัพพรติงโครัมปนาลวกัมมะขะมะทัทยขังขันติสุทันตะวิธินาชิตวามนิโนตันเตยสาโพตุเตชะมังคลานินาลากิริงกชวรังอติมัตตโปตังทาวกิจกรรมสานีวะสุธารนันตังเมตัมปุติกะวิธินาชิตวามนิโนตันเตยสาโพตุเตชะมังคลานิอุคิตขคมติอัฏฐสุธารนันตังทาวันติโยชนะ ปะถังคุลิมาละวันตังอิทิปิสังคตามโนชิตวามนิโนตันเตยสาโพเตชะมังคลานิกตวานะกัทมุทรังเอวะคัมปินิยาจินจายะตุทะ วจนังชนะกายมัชเชสตันเตนะสมมวิธินาชีตวามุนินโดตันเตยสาปุตเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปะเอโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามินโดตันเตจะสาภุตุเตชะมังคลานินันโทปานันทพุชคังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระพุชคินะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวินาชิตวามินโดตันเตยสาภุเตชะมังคลานิ อุทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทธหัตถังพรัมมังวิสุทธิ ชุติมิธิปกาปิธานังยานาคเทนะวิเทนาชิตวามนิโนตันเตยสาภุเตชะมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐขะโยวาจโนทิฏฐิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกังสุขังอะทิคเมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาถูหิตยะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจจวชินะโหตุเตชะมังคลัง เชยนโตพริยามุเลสกยนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุเชยมังคะเล อป ราชิตปลังเกสิเสปัทวิโปคะเลอภิสิเกสัมมพุทธนังอาคปโตปมุทติสุนาคตังสมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจัตยุตสุยิถังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลาบันตเถปทักขิเน โพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตโพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตโพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาสุติภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิหานาคถายเทวตาสันติวิหาร วาสินีถูเปคะเรพุทธิคะเรติหิงติหิงตาธรรมนิทาเนนะปวันตุปุเชตาสุถิงกโรเตทะวิหารคันเรเถราจมัชชานวกาจัพพิโคสารามิกัทนปฏิอุปัสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสระสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลพุชเยปิอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยนิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากรนตุสังขยัง สตุจิรังทตังธัมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะเจ เอจะอิตายะจะอาเมรคตุสัทธัมโมสพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัพปปุญญามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสนาหุตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิจันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายสตานังปฏิเอสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะตชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมะเอธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุโยชนาคถาทุกขปตาจนิทุกขันพยาปตาจนิพยาสกปตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปันโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปตังสัพปุญญสัมปทังสัพเพเทวนุโมทันตุสัพพ สัมปติสิทธิยาทานังทันตุสันทายะสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิราตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหตุนิยตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหตุนิยตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหตุนิยตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตนันจเตชินะละขังมันมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตนันจเตชินะละขังมันมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังมันมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังมันมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังมันมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังมันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังมันมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังปฐมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังมรตานันตานันจเตชินะละขังปฐมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังมรตานันจเตชินะละขังปฐมิสัพโส ด้วยอานุภาพสัจจานิฐานอานุภาพแห่งความเพียรและนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ